ทุกวันนี้นะครับใครๆก็อยากจะมีร้านอาหารเป็นของตัวเอง แต่อย่างที่รู้กันนะครับว่าการทำร้านอาหารเนี่ยการเริ่มทำมันไม่ได้ยากครับแต่การจะทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันดูจะยากยิ่งกว่า ในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งที่เป็น iconic นะครับเป็นไอดอลของคนที่อยากจะทำร้านอาหารทั่วประเทศ เขาคนนี้คือผู้ก่อตั้งร้านชาบูนะครับที่มีชื่อว่า Penguin Eat Shabu และยังเป็นที่ปรึกษารวมถึงต้นแบบของคนหลายคนในประเทศไทยที่อยากจะทำร้านอาหาร ประวัติที่ไปที่มาของร้าน Penguin Eat Shabu เป็นยังไงทำไมถึงประสบความสำเร็จขนาดนี้ได้ ปัจจัยความสำเร็จเหล่านั้นคืออะไรทั้งหมดนี้วันนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ แล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากเขาได้ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ของเรื่องการถอดบทเรียนธุรกิจจากธุรกิจชั้นนำที่ประสบความสำเร็จครับเพราะเราเชื่อว่านักธุรกิจรุ่นพี่เหล่านี้น่าจะผ่านอะไรที่คิดมาเยอะนะครับ การตัดสินใจกระบวนการคิดที่เราน่าจะถอดบทเรียนแล้วก็เอามาปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตของเรา ธุรกิจของเราก็น่าจะดีไม่น้อยครับ ฉะนั้นวันนี้ก่อนไปฟังนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับพอพูดถึงการเริ่มต้นร้านอาหารเนี่ยหลายคนคิดว่าร้านอาหารส่วนใหญ่ก็มักจะเริ่มจากคนที่ทำอาหารอร่อยนะครับคนที่เป็นเชฟหรือคนที่คร่ำหวอดนะครับอยู่ในวงการอาหารมานานแล้วอยากจะเปิดร้านของตัวเอง แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับร้าน Penguin Eat Shabu ครับร้าน Penguin Eat Shabu นะครับเกิดขึ้นจากพี่น้องสองคน นั่นก็คือคุณธนพงษ์วงชินศรีและคุณธนพันธ์วงชินศรีครับจุดเริ่มต้นของร้านนะครับเกิดจากการที่พวกเขาทั้งสองคนครับพูดคุยกันถึงเรื่องธุรกิจที่กำลังทำกันอยู่ที่บ้านเนี่ยซึ่งตอนนั้นกำลังประสบปัญหานะครับพวกเขาสองคนก็เลยคิดว่าอยากจะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆขึ้นมา แล้วช่วงเวลานั้นเองครับคือช่วงเวลาที่พวกเขาสองคนเนี่ยได้คุยกับหลายๆคนนะครับที่ทำร้านอาหารมาก่อน บอกว่าผลตอบแทนเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่าจริงๆก็ต้องยอมรับว่ามันมีการแข่งขันที่สูง ผู้บริโภคเนี่ยมาเร็วไปเร็วนะครับเทรนด์ต่างๆของร้านอาหารต่างๆเนี่ยไปเร็วมาเร็วตลอด เราก็จะเห็นได้จากร้านอาหารหลายๆร้านนะครับที่เปิดมาเยอะในปีนึงแล้วก็ปิดไปเยอะในปีหนึ่งเช่นกัน ดังนั้นนี่เลยเป็นที่มาครับที่สองคนนี้ก็รู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วร้านอาหารเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่น่าลองไปทำเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะรู้ว่ามีความเสี่ยงอยู่มากครับแต่เขาสองคนก็คิดว่าด้วยความที่เขาสองคนเนี่ยไม่ได้มาจากสายอาหารมาก่อนก็น่าจะมีมุมมองที่แตกต่างไปจากคนทำร้านอาหาร และด้วย background ของเขาทั้งสองคนเนี่ยคือคนที่เป็นสถาปนิกมาก่อนครับมาจากสายอสังหาริมทรัพย์ ฉะนั้นมุมมองของเขาก็คือพวกเขาเนี่ยน่าจะพอที่จะควบคุมต้นทุนต่างๆครับในร้านอาหารได้ เพราะถ้าสมมุติเรามากาง cost นะครับกางเรื่องค่าใช้จ่ายของร้านอาหารดูเนี่ยค่าใช้จ่ายที่มากที่สุดในการเริ่มทำร้านอาหาร คือค่าตกแต่งครับ ฉะนั้นพวกเขาเลยคิดว่า การที่พวกเขาเป็นสถาปนิกเนี่ยก็น่าจะมีข้อได้เปรียบตรงนี้ครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือร้าน Penguin Eat Shabu เนี่ยคุณธนพงษ์และคุณธนพันธ์ครับเขาทั้งสองคนเนี่ยไม่ใช่คนที่ทำอาหารเป็นหรือทำอาหารเก่งมาก่อนเลยครับพวกเขาเปิดเผยนะครับว่านอกจากเดินไปเสิร์ฟอาหารกับล้างจานแล้วในร้านอาหารเนี่ยพวกเขาทำอะไรไม่เป็นเลยพวกเขาทั้งสองคนนะครับเลยตัดสินใจว่าพอคิดแล้วว่าจะเปิดร้านอาหารเนี่ยก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยมีอาหารที่อร่อยมาเสิร์ฟลูกค้าครับก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะเริ่มต้นตั้งแต่วันนั้นครับที่เขาคิดไอเดียนี้แล้วก็ใช้เวลานะครับในการเตรียมตัวไม่ว่าจะเป็นการวางแผนนะครับไปเรียนทำอาหารเดินทางไปชิมร้านต่างๆครับพัฒนาสูตรของตัวเองจนในที่สุดครับหลังจากนั้นเนี่ยเป็นเวลาหกสิบวันเนี่ยพวกเขาก็พร้อมที่จะเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองครับตัวเลขหกสิบวันตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขที่ผมคิดว่าน่าสนใจครับพวกเราลองคิดดูนะครับว่าถ้าสมมุติเราตั้งใจอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองเราคิดว่าเราต้องใช้เวลากี่วันกี่เดือนหรือว่ากี่ปีในการทำครับบางคนบอกว่าใช้เวลาเนี่ยก็ไม่น่าจะน้อยนะก็น่าจะใช้เวลาหลายเดือนบางคนนะครับบอกว่าอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองมาตั้งแต่หนึ่งปีสองปีที่แล้วแต่จนปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำสักทีแต่จากเรื่อง Penguin Eat Shabu วันนี้ครับพวกเราเนี่ยได้เห็นกันนะครับว่าพอเขาปักธงไปแล้วว่าเขาอยากจะทำร้านอาหารให้ประสบความสำเร็จให้ได้เนี่ยพวกเขาใช้เวลาหกสิบวันอย่างเต็มที่ครับตื่นมาเรียนทำอาหารตื่นมานะครับเดินทางไปชิมร้านต่างๆพัฒนาสูตรของตัวเองตื่นมาแล้วก็นั่งออกแบบร้านอาหารวางแผนการทำการตลาดนะครับเพื่อที่จะทำให้หกสิบวันนี้เป็นหกสิบวันที่พร้อมที่สุดในการทำร้านอาหารของพวกเขาจนในที่สุดเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับว่าแค่หกสิบวันนี้พวกเขาก็พร้อมที่จะเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองสาขาแรกแล้วครับแต่ว่าคุณต่อธนพงศ์เปิดเผยนะครับว่าส่วนที่มันนานที่สุดนะครับในการวางแผนเนี่ยคือการคิดชื่อร้านครับเพราะพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยคุยกันครับว่าถ้าสมมติลูกค้าฟังชื่อร้านแล้วจำไม่ได้ตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยโอกาสที่จะติดตลาดหรือว่าโอกาสที่จะไปนั่งอยู่ในใจผู้บริโภคเนี่ยก็คงจะยากครับดังนั้นพวกเขาก็เลยคิดขึ้นมานะครับว่าจะทำยังไงให้ชื่อเตะหูโลโก้เตะตารสชาติเตะปากแล้วก็ประสบการณ์เตะใจครับนี่คือคอนเซปต์ในการคิดร้านนี้ขึ้นมาซึ่งสุดท้ายครับพวกเขาก็เลยไปตกผลึกนะครับว่าอยากจะได้ชื่อที่มันฟังแล้วมันเอ๊ะอะไรนะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาทำครับก็คือการ list ชื่อร้านชาบูทั้งหมดในประเทศไทยออกมาครับและพวกเขาเนี่ยก็เห็นไปในทางเดียวกันเลยนะครับว่าร้านชาบูแต่ละร้านเนี่ยมันมีความเหมือนเหมือนกันไปหมดครับมีชื่อญี่ปุ่นมีความเป็นกิมมิคญี่ปุ่นอยู่ฟังๆแล้วก็ดูแบบเอ๊ะใช่ร้านเดียวกันหรือเปล่านะครับหรือเป็นร้านญี่ปุ่นเหมือนกันหรือเปล่านะครับนี่คือสิ่งที่พวกเขาคิดครับว่ามันไม่มีความอะไรแตกต่างเลยพวกเขาเลยตัดสินใจครับว่าจะไม่ใช้ชื่อภาษาญี่ปุ่นเด็ดขาดครับแล้วก็พอไปศึกษานะครับตลาดของกลุ่มร้านอาหารเพิ่มเติมเนี่ยก็พบว่าร้านอาหารที่ตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยส่วนใหญ่มักจะตั้งราคาขายที่สูงกว่าครับพวกเขาก็เลยคิดว่างั้นเอาชื่อภาษาอังกฤษแล้วกันก็เลยสุดท้ายครับมาตกผลึกว่าอยากจะทำชื่อร้านเนี่ยมาลิงก์กับตัวละครนะครับที่เป็นมาสคอตนะครับเพื่อให้คนในร้านเนี่ยเข้าถึงแล้วก็จดจำได้ก็เลยคิดว่าจะเอาชื่อสัตว์มาตั้งครับพอคิดได้อย่างนั้นเสร็จก็เลยคิดว่างั้นจะเป็นสัตว์ประเภทไหนล่ะที่ไม่ว่าจะเป็นเด็กคนแก่ผู้หญิงผู้ชายนะครับต่างก็เปิดใจนะครับรู้สึกว่าเออสัตว์ตัวเนี้ยมันน่ารักนะครับไม่ได้รู้สึกกลัวหรือว่าไม่ได้รู้สึกไม่ชอบก็เลยเป็นที่มาครับที่ลงเอยกับชื่อคำว่าแพนกวินนะครับเลยตั้งชื่อให้ว่า Penguin Eat Shabu หรือว่าเจ้าแพนกวินเนี่ยไปกินชาบูนั่นเองครับเรื่องถัดมานะครับหลังจากการตั้งชื่อร้านแล้วก็การเตรียมตัวในร้านอาหารเนี่ยถัดมาที่สำคัญที่สุดนะครับที่คุณต่อธนพงศ์เนี่ยให้ข้อคิดกับเราไว้นั่นก็คือเรื่องของการเลือกทำเลครับเพราะว่าร้านอาหารเนี่ยหลายคนคิดว่า ร้านอาหารเนี่ยต้องตั้งในทำเลที่ดีที่สุดเพื่อให้ขายดีที่สุดครับแต่ว่าตรงนี้เองนะฮะเราอาจจะต้องมองย้อนกลับไปนิดนึงครับว่าหลายๆครั้งในชีวิตเรานะครับเราถ่อขับรถไปตั้งไกลครับเพื่อที่จะกินร้านอาหารที่เราเนี่ยคิดว่ามันอร่อยหรือว่าบางคนเนี่ยแนะนำว่าร้านนี้อร่อยจริงๆไกลแค่ไหนก็ต้องไปถ้าสมมติคุณเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับแสดงว่าวันนี้ครับเราสามารถอนุมานได้ว่าจริงๆแล้วเรื่องของทำเลเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องมองหาทำเลดีที่คนอื่นมองไม่เห็นครับเหมือนอย่างเช่นที่คุณธนพงษ์และคุณธนพันธ์นะครับกำลังมองหาทำเลที่จะตั้งร้าน Penguin Eat Shabu สาขาแรกพวกเขาเนี่ยลงความเห็นกันครับว่าอยากได้ร้านแถวแถวอารีเป็นอย่างมากครับพอรู้สึกว่าแถวนี้เนี่ยมีกำลังจับจ่ายใช้สอยกันเยอะนะครับตึกออฟฟิศก็เยอะย่านคนที่อยู่อาศัยเนี่ยก็เยอะไม่แพ้กันแต่ก็ติดตรงที่ว่าพวกเขาเนี่ยพอไป survey นะครับสถานที่มาพอไปสอบถามเรื่องค่าเช่ามาก็มีแต่ค่าเช่าแพงๆทั้งนั้นครับพวกเขาเนี่ยกำเงินสดในมือเนี่ยเหลืออยู่แค่ไม่ถึงหนึ่งล้านบาทแล้วนะครับตอนนั้นพวกเขาก็เลยคิดว่าจะทำยังไงถึงจะสามารถได้ทำเลตรงนี้หรือไม่เราก็ต้องไปหาที่อื่นครับสุดท้ายนะครับพอพวกเขาไปเดิน survey ครับไปนั่งดูดีๆว่าทำเลตรงนี้มันดีจริงๆไหมพวกเขาเนี่ยลงมือทำถึงขนาดที่ว่าเดินไปดูร้านอาหารแต่ละร้านแถวนั้นนะครับนับคนเข้านับคนออกครับว่าร้านแถวนั้นร้านที่ดูแล้วเนี่ยเป็นร้านอาหารคล้ายๆกับเขาเนี่ยมีคนเข้าวันละกี่คนมีคนออกวันละกี่คนเดินไปดูที่ตึกออฟฟิศใหญ่ๆแถวนั้นครับว่าพนักงานออฟฟิศเดินออกมาจากออฟฟิศแล้วเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับหรือเดินไปดูที่สถานีรถไฟฟ้าครับว่าสถานีรถไฟฟ้าสถานีนี้เนี่ยคนออกจากประตูไหนมากกว่ากันในแต่ละช่วงเวลาครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เพื่อที่เขาจะได้เก็บข้อมูลมาประกอบการตัดสินใจครับว่าจะเอาทำเลตรงนี้ดีหรือไม่จนสุดท้ายครับพวกเขาตกผลึกนะครับแล้วก็เอามาคำนวณกันครับว่าถ้าได้ traffic ของคนนะครับที่เดินเข้ามาในร้านประมาณนี้คนเดินเข้ามาในซอยประมาณนี้คนจากออฟฟิศคนจาก บี ที เอส ประมาณนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วมันน่าจะคุ้มค่าเช่าตรงที่เขากำลังเล็งอยู่หรือเปล่าสุดท้ายนะครับพวกเขาไปได้ห้องเล็กๆครับในใต้ตึกอพาร์ตเมนต์หลังบิ๊กซีสะพานควายซึ่งถ้าใครมองมาในวันนั้นเนี่ยก็จะรู้สึกว่าบ้าไปแล้วในซอยตันแบบนี้เนี่ยจะมีใครเดินทางมากินร้านอาหารชาบูร้านนี้นะครับซึ่งคุณต่อธนพงศ์นะครับบอกว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าคนมองมานะครับก็คิดว่าแค่ทฤษฎีการเลือกทำเลก็ผิดแล้วร้านนี้ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าเมื่อกี้นี้ที่เราเล่าให้ฟังว่าคุณต่อเนี่ยเขาได้ทำการ research ครับทั้ง geometric นะครับแล้วก็ demographic จนไปพบว่าสิ่งที่ย่านสะพานควายมีแต่อารีไม่มีเนี่ยนั่นก็คือกลุ่มลูกค้าที่เป็นครอบครัวครับร้านต่างๆในอารีเองเนี่ยส่วนใหญ่จะขายได้แค่ยี่สิบสองวันต่อเดือนครับนั่นก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์วันที่เป็นพนักงานออฟฟิศมาทานแต่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยแทบจะร้างไปเลยครับแต่ถ้าพูดถึงทำเลแถวสะพานควายเนี่ยตรงนั้นนะครับวันธรรมดาก็ได้ลูกค้าจากย่านอารีแล้วก็ย่านสะพานควายเพราะขับรถมาแป๊บเดียวก็ถึงแต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ได้กลุ่มลูกค้าครอบครัวไปอีกกลุ่มหนึ่งคุณต่อเลยเอาตัวเลขต่างๆนะครับ research ต่างๆที่ตัวเองทำมาเนี่ยมาคำนวณในกระดาษครับโดยมีไอเดียว่าถ้าจะเจ๊งก็ขอเจ๊งในกระดาษก่อนก่อนที่จะไปเจ๊งในชีวิตจริงเสียเงินขาดทุนจริงๆและสุดท้ายครับปรากฏว่าสิ่งที่คุณต่อคิดนั่นคือถูกต้องนะครับโดยที่คุณต่อบอกไว้ว่าถ้าสมมุติว่าวันนั้นเนี่ยเขาใช้ความรู้สึกนะครับในการตัดสินใจแทนที่จะเอาตัวเลขมาตัดสินใจครับในวันนี้ร้าน Penguin Eat Shabu ก็คงไม่ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ครับและนี่คือจุดเริ่มต้นของร้านที่มีชื่อว่า Penguin Eat Shabu ครับสำหรับคุณคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างครับตัวผมเองนะครับมีอยู่สามข้อคิดด้วยกันที่ผมได้เรียนรู้จากคุณธนพงษ์และคุณธนพันธ์จาก Penguin Eat Shabu ข้อแรกเลยครับธุรกิจที่คุณอยากจะเข้าไปเนี่ยมันมีการแข่งขันกันเยอะไหมถ้าสมมติมันแข่งขันกันเยอะคุณต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าอะไรล่ะที่เป็นจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องนี้เหมือนอย่างเช่นที่พวกเขาทั้งสองคนนะครับคิดกันตั้งแต่วันแรกว่าต้นทุนส่วนใหญ่ของร้านอาหารเนี่ยมันคือทุนเนี่ยที่ไปจมกับค่าออกแบบและตกแต่งร้านพวกเขาเลยคิดว่าในฐานะที่เขามีข้อได้เปรียบในการเป็นสถาปนิกครับจะทำให้เขาเนี่ยออกแบบร้านได้ในราคาที่ถูกกว่าเช่นคนอื่นเนี่ยอยากจะได้ร้านนะครับขนาดยี่สิบโต๊ะเท่ากันอาจจะต้องใช้เงินถึงสองล้านบาทแต่พวกเขาสามารถทำให้อยู่ในหนึ่งล้านบาทได้พอต้นทุนถูกกว่าก็มีเงินเอาไปทำอะไรมากกว่าอาจจะขายได้ถูกกว่านะครับหรือว่าอาจจะไปทำการตลาดได้มากกว่าเอาไปพัฒนาสูตรได้ดีกว่าไม่จำเป็นต้องไปลดสเปคอาหารหรือใช้วัตถุดิบราคาถูกครับนี่ก็เลยเป็นจุดที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจนะครับบางทีถ้าเราสู้ตรงๆต่อยตรงๆในเรื่องที่มันเกี่ยวกันไม่ได้เราก็อาจจะไปดูอย่างอื่นครับว่าเราเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นจุดเด่นนะครับที่เป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้เราเนี่ยได้เปรียบในสมรภูมิครั้งนี้แล้วก็ข้อที่สองครับถ้าจะเจ๊งก็ขอให้เจ๊งในกระดาษเหมือนอย่างเช่นที่คุณต่อธนพงศ์นะครับเดินทางไปสำรวจเดินทางไป survey ทุกๆออฟฟิศครับทุกๆทางออกของ บี ที เอส ว่าคนเนี่ยเดินไปทางไหนในแต่ละซอยเนี่ยคนเดินเข้าซอยนั้นมากน้อยแค่ไหนในเวลาไหนเพื่อที่จะได้เอามาคำนวณครับว่าโอเคถ้าสมมติคนมาประมาณนี้มีคนจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์ที่เดินทางมากินร้านอาหารในซอยหลังเลิกงานแต่ละคน spend เงินประมาณเท่าไหร่แต่ละร้านในซอยนั้นมีคนเดินเข้าเดินออกประมาณเท่าไหร่ก็พอที่จะคำนวณได้แล้วใช่ไหมครับว่าเราเนี่ยน่าจะมีรายได้เท่าไหร่พอที่จะจ่ายค่าเช่าพอที่จะจ่ายเงินเดือนพนักงานค่าอาหารต้นทุนต่างๆต่อเดือนไหมถ้ามันไม่คุ้มเราก็ไม่ทำครับคือเราเห็นแล้วว่ามันเจ๊งตั้งแต่ในกระดาษก็ไม่ต้องไปลองเสี่ยงให้มันเจ๊งจริงๆขาดทุนจริงๆบางทีเป็นหนี้เป็นสินมาจริงๆนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับนั่นคือข้อคิดเดียวกับที่อีลอน มัสก์นะครับเคยให้สัมภาษณ์ไว้นั่นก็คือถ้าคุณให้เวลาเนี่ยสามเดือนในการจัดบ้านให้สะอาดครับคุณจะใช้เวลาสามเดือนพอดีแต่ถ้าคุณบอกว่าให้เวลาตัวเองเนี่ยหกชั่วโมงในการจัดบ้านให้สะอาดคุณก็จะใช้หกชั่วโมงพอดีครับดังนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากจะเริ่มทำธุรกิจเป็นของตัวเองอยากจะมีไอเดียมีความฝันว่าอยากเป็นเจ้าของกิจการลองตั้ง deadline ให้ตัวเองดูครับอย่าตั้ง deadline แบบเลื่อนลอยเพราะบางครั้งเราจะรู้สึกว่าพรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้เหมือนอย่างเช่นที่คุณต่อธนพงศ์สอนเราไว้นะครับในประวัติของ Penguin Eat Shabu ว่าวันนี้เขาตั้งเป้าให้ตัวเองว่าหกสิบวันเขาต้องพร้อมที่จะเปิดร้านให้ได้และสุดท้ายมันเปิดได้จริงๆเพราะถ้าคุณตรงเวลากับทุกอย่างทุกไทม์ไลน์ในชีวิตความสำเร็จในชีวิตก็จะตรงเวลากับคุณเหมือนกันทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้นะครับจากคุณธนพงศ์และคุณธนพันธ์เจ้าของร้าน Penguin Eat Shabu ครับคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยเพื่อนๆที่เข้ามานะครับจะได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับแล้วก็เอาไปตกผลึกเอาไปเป็นไอเดียแล้วก็แรงบันดาลใจกันและถ้าคุณชอบเรื่องนี้นะครับคุณอาจจะอยากฟังอีกเรื่องนึงครับนั่นก็คือร้านอาหารที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่เราคิดว่าก็เป็นแค่ร้านบ้านๆร้านข้างทางแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้สามารถทำให้ประสบความสำเร็จโดยสองปีมีรายได้กว่าหนึ่ง ร้อยห้าสิบ ล้านบาทได้ นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทองสมิธครับเขาประสบความสำเร็จขนาดนี้ได้ยังไงต้องผ่านอะไรมาบ้างใครยังไม่ได้ฟังนะครับจบคลิปนี้อย่าลืมไปฟังกันได้เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน top comment ครับสำหรับตอนนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ subscribe ติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับตอนนี้มีช่องทางใหม่ให้ติดตามกันนะครับนั่นก็คือบน Facebook Fanpage NopPongsatorn ผมเอาข่าวสารประชาสัมพันธ์เช่นงานแข่งธุรกิจงานประกวดธุรกิจชิงเงินรางวัลชิงเงินลงทุนต่างๆเนี่ยไปโพสต์ไว้ใน Facebook ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับและอีกช่องทางหนึ่งนั้นก็คือบน ไลน์ Official Account นะครับเดี๋ยวผมจะมี Exclusive Content ที่ไม่ได้อยู่บน YouTube นี้ครับให้เข้าไปติดตามอ่านกันได้ใน ไลน์ ทุกๆวันนะครับก็อย่าลืมฝากเข้าไปนะครับกดแอดกันด้วยเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน top comment เช่นกันครับตอนนี้อย่าลืมฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วยเพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจเขาจะได้มีแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ไปประยุกต์ใช้กันและถ้าใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังและสำหรับตอนนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก subscribe ติดตามกันด้วยนะครับตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันและก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ